ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ ค่ำๆ เดิกๆ มื้อนี้ ตอนนี้เวลาประมาณนะครับ ประมาณเกือบ 3 ทุ่มนะครับ เกือบ 3 ทุ่มนะครับ ก็พาพี่พาน้องครับ มาเยี่ยมชม มาพักผ่อน มารีแลกซ์นะครับ มาหากำลังใจนะครับ มาผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่กำศึกจากมืดตอนเช้านะครับ ณ ตอนนี้ก็ไฟสองดวงแล้วครับ รวมทั้งไฟในหัวอีกนะครับ นั่นก็คือการสร้างภาพนะครับ ก็แค่เด็กเลี้ยงควายนะครับ กับชาวนาสร้างภาพไปวันๆ นะครับ ครับ ก็ทำท่าไปซั่นละครับ เหมือนจะดูนะครับ เหมือนจะดูนะครับ จริงๆ ก็นอนเว็นนะครับ ตอนนี้ก็มาทำท่าถ่ายไปซั่นละครับ นะครับ 3 ทุ่มนะครับ ขอย้ำว่า 3 ทุ่มนะครับ บ้านเมืองเขานอนเบิดแล้วครับ กินข้าวนอนเบิดแล้วนะครับ ส่วนผู้ข้านะครับ หมิงพันธุ์เผือกนะครับ ก็ยังเลาะเกือยุงอยู่นะครับ นี่ใส่เสื้อกันยุงอีกนะครับ ครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเจาะนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้ไปเอาหญ้ากะ 4-5 โมงแลงนะครับ เพื่อจะเอามากะทุ่ม 2 ทุ่ม เพื่อจะขนอีกนะครับ ขนขึ้นขนลงนะครับ แล้วก็กลางคืนนี่ขนยากนะครับ เพราะว่าเปิดมุ้งบ่ได้นะครับ ต้องฟ้าวเปิดฟ้าวปิด เพราะว่ายุงจะเข้านะครับ นะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ รีแลกซ์ รีแลกซ์นะครับ ณ ตอนนี้คือบ่ได้หายใจแล้วนะครับ ครับ เซานะครับ ครับ เซา ใช้คำว่าหายใจบ่ได้นะครับ แต่ว่ายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ พ่อใหญ่เสียงสั่งยกคอกแล้วนะครับ พ่อใหญ่เสียงสิโตนลูกนะครับ สั่งยกคอกแล้วนะครับ ก่อนหน้าเช้าแลง เช้าคันแลงคันนะครับ เทิงสิเวียกดำนาอีกนะครับ ครับ สั่งยกคอกแล้วนะครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่ามีแต่ควายหมันนะครับ บ่มีผู้ซื้อนะครับ ต้องเลี้ยงอีกจัก 4-5 ปีนะครับ ได้ลูกจัก 20 โตเพิ่นจั่งสิซื้อนะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ ก็ไปเอาอีกอยู่แปลงหนึ่งครับ เกือบ 10 โลนะครับ ครับ ก็เลยมาค่ำเนี่ยนะครับ แต่ตอนแลงอัดเต็มที่นะครับ ช่วงเย็นๆ อัดเต็มที่นะครับ นะครับ ตอนนี้ไฟสองหลอดนะครับ ไฟหลอกยุงนะครับ หรือว่าไฟตั๋วยุงนะครับ นี่ครับ ทางข้างมุ้งนี่ว่าแม่นเรือรบสหรัฐนะครับ นี่ครับ หนึ่งคันรถ หมดเกลี้ยงนะครับ นะครับ อัดให้เต็มที่นะครับ ก็คือกินยามมื้อแลงอย่างเดียวนะครับ มื้อละเทื่อนะครับ กินอาหารเย็นอย่างเดียวครับ มื้อนี้กินเดิกแน่นะครับผม ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าผู้ถ่ายก็เบิดแฮงเว้าแล้วครับ แต่ว่าก็อยากรีแลกซ์นะครับ อยากรีแลกซ์นะครับ อยากพาชมบรรยากาศกลางคืนว่าเป็นแนวใดนะครับ นี่ครับ อัดเต็มฮาง เหลือเคิ่งฮางแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งหางนะครับ จะเริ่มมีแกว่งไกวบ้างนะครับ นี่ครับ นั่นคือแสดงว่ามีแมงหรือว่ามียุงอยู่ข้างในนะครับ นะครับ นี่ขนาดว่าไฟสองหลอดนะครับ ครับ มุ้งอีกนะครับ ไฟสปอตไลท์อีกนะครับ ยังส่ำนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงคือชาวบ้านทั่วไป ใต้ตาราง ใต้คอกเรียบร้อยครับ กินหญ้าให้ตายก็บ่อิ่ม กินหญ้าให้ตายก็บ่อ้วนนะครับ เพราะว่ายุงเจาะนะครับ กลางคืนบ่ได้นอน นี่ขนาดผมมาเฮ็ดคักแล้วก็ยังได้ส่ำนี้นะครับ อ้าว ครับผม สำหรับคลิปนี้ พามาเบิ่งสั้นๆ นะครับ มาดูสั้นๆ นะครับ ว่าอยู่นี่จริงนะครับ ถ้ารักกันจริงอย่าถามว่าว่างไหมนะครับ ถามว่ากินข้าวหรือยังนะครับ มึงเอาเวลาใดพักมากกว่านะครับ หรือว่ามึงหายใจตอนใดนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการสร้างภาพนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ครับ 3 ทุ่มแล้วครับ 3 ทุ่มกันแล้ว คนอื่นเขาทำอะไรครับ นะครับ ดูคุณครับ โซโล่อย่างดีครับ หิว อีสะนะครับ แม่นสิใส่ฮางไว้ดีปานใดมันก็สะลงมาคือเก่านะครับ ก็เลยตั้งชื่อมันว่าอีสะนะครับ นี่เป็นแม่ฟ้าประทานนะครับ อ้าว ก็พามาชมประมาณนี้ครับผม ขออนุญาตบาดคำไปอาบน้ำนอนก่อนครับ ข้าวคือสิบ่กินดอก เมื่อยแฮงครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ